หยุดสงกรานต์แต่ธนาคารต่างชาติไม่หยุดแห่ปรับเป้าราคาทองคำกันแบบชนิดที่ยกแผงกันเท่านั้น ยู บี เอส ค่ายล่าสุดแตะราคาทองคำดันทะลุ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะฮะเพราะมีตั้ง ห้า ปัจจัยบวกจะดันให้ราคาทองคำไปตั้ง สามพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับท่านผู้ชมครับธนาคาร ยู บี เอส เอ จี ซึ่งเป็นธนาคารยักษ์ใหญ่และชื่อดังระดับโลกจากสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ ค่ายนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่แม่นนะครับท่านผู้ชมครับเปิดเกี่ยวกับเรื่องของการทบทวนนะครับราคาเป้าหมายของทองคำในค่ายของธนาคาร ยู บี เอส เอ จี สอง ปีเลยนะคือ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ สองพันยี่สิบหก นะครับสิ่งที่เขาคาดการมองอย่างนี้ครับเขาบอกว่านับจากวันนี้ไปอีกหนึ่งเดือนครึ่ง วันนี้เราอยู่เท่าไหร่ สิบห้า เมษายนท่านผู้ชมตีไปหนึ่งเดือนครึ่งก็คือเท่าไหร่ประมาณเดือนพฤษภาคมถูกไหมฮะบอกว่าภายในหนึ่งเดือนครึ่งจากนี้ไปนะฮะคือตั้งแต่พฤษภาคมเนี่ยนะครับประมาณสิ้นพฤษภาคมเนี่ยราคาทองคำในตลาดโลกจะขึ้นไปถึงระดับ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์และจะเลี้ยงตัวใน สามพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เนี่ยจนกระทั่งไปถึงมีนาคม สองพันยี่สิบหก อันนี้คือค่าย ยู บี เอส นะฮะก็แสดงว่าอะไรครับเขามองว่าจากนี้หนึ่งเดือนครึ่งเป็นต้นไปและนับจากหนึ่งเดือนครึ่งตัวนั้นไปอีกสิบสองเดือนข้างหน้าเนี่ยราคาทองคำตลาดโลกจะเข้าโซน สามพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐและจะเลี้ยงตัวเองอยู่ในโซนตรงนั้นได้ด้วยอีกต่างหากนะครับทีนี้ผมก็เลยไปดูว่าธนาคาร ยู บี เอส เอ จี ครั้งสุดท้ายที่เขาปรับเป้าราคาทองคำนะเป็นเท่าไหร่เพื่อที่จะได้เทียบว่ากับครั้งนี้ที่เขาขึ้นไป สามพันห้าร้อย ดอลลาร์มันขึ้นเท่าไหร่ปรากฏว่าโอ้ขึ้นเยอะนะฮะเขาปรับเป้าราคาทองคำขึ้นถึงหกร้อยดอลลาร์สหรัฐหรือขึ้นถึง ยี่สิบจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเมื่อตุลาคมปีที่แล้วที่เขามองราคาทองคำอยู่เนี่ยนะครับไม่ได้ถึง สามพันห้าร้อย ตอนนั้นเขามองประมาณแถว สองพันแปดร้อย กับ สองพันเก้าร้อย แสดงว่าปรับขึ้นสูงเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยถึงถามท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้ทองคำในรูปสกุลดอลลาร์สหรัฐในต่างประเทศเนี่ยนะครับเข้าฟองสบู่เข้าหรือยังไม่เข้านะฮะทองคำในตลาดโลกในรูปสกุลดอลลาร์ท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้เข้าภาวะฟองสบู่เข้าหรือยังไม่เข้าถ้าเข้าพิมพ์เข้านะฮะถ้าไม่เข้าพิมพ์ไม่เข้านะครับทีนี้ ยู บี เอส เอ จี ก็ต้องมีเหตุผลมาสนับสนุนครับว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยนะครับห้าปัจจัยบวกที่จะหนุนราคาทองคำที่เขามอง สิบสอง เดือนข้างหน้าแตะ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐที่อยู่ตรงไหนนะครับปรากฏว่าฝ่ายวิจัยตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ธนาคาร ยู เอส ยู เอส เอ จี เนี่ยนะครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่า คือถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยมันมีอยู่ปัจจัยที่ควรจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไประดับ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐซึ่งปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยนะครับหนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องของการอะไรฮะ ความต้องการซื้อธนาคารกลางของทองคำทั่วโลกเห็นไหมฮะคือความต้องการของแบงก์ชาติทั่วโลกขณะนี้ยังคงให้น้ำหนักความสำคัญเดี๋ยวจะมีข่าวนี้เล่าให้เล่าให้ฟังนะครับมาสดๆร้อนๆกันเลยนะครับว่าทำไมแบงก์ชาติทั่วโลกถึงอยากจะซื้อทองคำกันจากนี้ต่อเนื่องกันนะครับงั้นปัจจัยที่หนึ่งธนาคาร ยู เอส เอ จี บอกว่าความต้องการซื้อทองคำธนาคารกลางทั่วโลกมีเพิ่มและมีต่อเนื่องอันนี้ปัจจัยแรกปัจจัยที่สองก็คือว่าสถาบันการเงินซึ่งก็หมายถึงธนาคารก็ดีบริษัทหลักทรัพย์ก็ดีหรืออาจจะเป็นพวกกองทุนประกันความเสี่ยง hedge fund ก็ดีเนี่ยนะครับมีความต้องการในซื้อทองคำต่อเนื่องและเพิ่มขึ้นนะครับส่วนต่อมาครับปัจจัยตัวที่สามก็คือนักลงทุนภาคเอกชนอันนี้อาจจะไม่อยู่ในรูปสถาบันการเงินก็ได้นะฮะมีความต้องการซื้อทองคำต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับส่วนปัจจัยตัวที่สี่ก็คือว่าเขามองแล้วดอลลาร์สหรัฐเทียบกับทุกสกุลสำคัญเนี่ยในระยะยาวอ่อนค่าลงต่อเนื่องนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าตลาด ประมูลพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนั้นมีแนวโน้มที่จะไม่คึกคักเนื่องจากความเสี่ยงตลอดจนอัตราผลตอบแทนของดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐที่มีแนวโน้มจะปรับลดลงซะด้วยซ้ำไปนะครับสิ่งที่เป็นปัจจัยตัวสุดท้ายที่เขามองก็คือว่าความไม่แน่นอนและความเสี่ยงสูงของสถานการณ์เศรษฐกิจโลกนั้นตอนนี้ยิ่งมีระดับความไม่แน่นอนสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นราคาทองคำที่เขามองต่อไปถึงปัจจัยตัวที่ห้าแล้วก็หกแล้วเนี่ยนะฮะตรงนี้น่าสนใจนะคือธนาคาร ยู บี เอส เอ จี เนี่ยเขากลับไปดูราคาทองคำเฉลี่ยในปัจจุบันนะครับเทียบกับราคาทองคำเฉลี่ย หมายถึงราคาทองคำเฉลี่ยสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ในช่วงที่เกิดรอบภาวะตลาดกระทิงทอง ในช่วงหลังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลก สองพันแปด เป็นต้นมาถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆคือว่าตอนนี้เราผ่านมาได้ประมาณสามเดือนครึ่งเฉลี่ยราคาทองคำสามเดือนครึ่งตั้งแต่ต้นปีเนี่ยยังต่ำกว่าราคาเฉลี่ยทองคำในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงิน สองพันแปด ซะด้วยซ้ำไปเห็นไหมฮะดังนั้นแล้วเนี่ยจากปัจจัยทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้มีการทบทวนราคาทองคำของค่ายธนาคาร ยู บี เอส เอ จี เนี่ยฮะผมเห็นแล้วคือเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่เนี่ยนะครับใน Giovanni Staunovo นะฮะจากธนาคาร ยู บี เอส เอ จี เนี่ยเขาบอกเลยครับว่าวันนั้นที่เขาดูราคาทองคำคือ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่เขามองว่านับจากนั้นไป สิบสอง เดือนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ สองพันเก้าร้อย ใช่ไหมตอนนี้มันมามันมาหมดละเขาก็เลยปรับใหม่กลายเป็นว่าจากนี้ไปก็คือตั้งแต่พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าทองคำจะขึ้นไปอยู่ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐแล้วจะเลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับในช่วงอีกประมาณ สิบสอง เดือนข้างหน้าเหมือนกันนะครับก็เลยถามท่านผู้ชมครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้ทองคำในตลาดโลกที่เป็นดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับเข้าหรือยังไม่เข้าภาวะฟองสบู่ใครคิดว่าเข้าพิมพ์เข้าครับใครคิดว่าไม่เข้าพิมพ์ไม่เข้านะครับ